อันนี้เปิ้นเก็บอันยังของเปิ้นเจ้า ล็อกกุญแจเห็นเนี่ย นั่นเปิ้นเก็บหยังเปิ้นอยู่นั่นกลางตรงนานี่ดูดิ ดู ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ถ้าหน้าฮ้อนหนึ่งทุ่มเนี่ยพอแดดแซ่แล่แซ่เลยเนี่ยนี่มันจะเข้าหนาวแล้วนะ อากาศมันเปลี่ยนแล้ววันนี้มันมีฝนมีลมด้วยเด้อพายุเข้าด้วย แต่ถ้าแบบมีนี่ที่จริงมันก็อากาศก็ยังดีอยู่อะหันตะวันอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอฝนมันตกไก่อะ เปิ้นเอาหมาไปเดินเล่นปุ่น เปิ้นไปฝึกหมากันปุ่น นี่หงมาบนเจ้า นี่ อันนี้ตรงนาหลังบ้านเจ้าบนเขาเจ้า แต่แลดแต่แต่ตามตรงนาเนี่ยมาเจออย่างพวกนี้ ไทยหันไปเก็บของอย่างของใจเปิ้นไว้ในนี่ก้าเนี่ย ไปละลงเขาไปเก็บผลไม้ฮื้อสามีกันเพิ่น ลงเขาไปเก็บแอปเปิลแพลบนะคะ นี่ <laughs> สวยไหม ปูหัวอย่างเปิ้นนะ ปูหูเป็นอย่างเปิ้นเนี่ย ไปละค่ะ ไปละเจ้า เย็นจอยไว้เด้อสิบสี่องศาสิบหกองศา วันนี้ว่าแถวนี้จะสิบเก้าถึงสิบเอ็ดอีว่ะ เออแต่ปัจจัยอะ มันลม มันมีลมค่ะบ่ถึงหรอกค่ะ หนาวอยู่เด้อ หนาวจิ้วจิ้วดีเขามีเครื่องอ่ะดีเขามีนี่ใส่เสื้อนี่ตัวเดียวกับ ใส่เสื้ออย่างพวกก็ <laughs> ใส่เสื้อออกกำลัง ก็ใส่เสื้อนี่ตัวเดียวเพราะมันหนาวได้จะดีดีว่ามีเสื้อ เสื้อกันฝนมานะ กันฝนตก ดูทุ่งนายามแลงเจ้าบนเขานี่เจ้า เดี๋ยวจะลงเขาไปบ้านแล้วเจ้า เดี๋ยวจะไปเก็บ จะลงตั้งนี่ไปเก็บอันแอปเปิลมาให้สามีกินให้ก่อน ไปซื้อแอปเปิลมากับแกนหนึ่งดีแกนหนึ่งมาดี เดี๋ยวไปเก็บแอปเปิลนี่ธรรมชาตินี่นี่ อยู่ได้เป็นเดือนเมษาปีหน้าปุ่นเด้อแอปเปิลธรรมชาตินะ ของสดๆเจ้าจาก ข้างตางเจ้าของหลวงเจ้าเก็บกินได้เจ้า ไปค่ะไปค่ะลงไปแล้วเจ้า